ตกใจดิ ตกใจ คือวันนั้นน่ะนุกรับช่อกำลังใจจากพี่ เอฟ ซี พอดี นุกเลยยังไม่ได้เข้าไปดูทีแรก แล้วก็ได้มาได้มาเข้าไปเห็นช่วงประมาณสองทุ่มอะไรเงี้ย ก็ก็แอบตกใจเฮ้ยอะไรวะเนี่ย มีอะไรแล้ววะอะไรเงี้ย เอฟ ซี ก็โพสต์เต็มเลยอะไรเงี้ย ก็ กลัวกลัวกลัวทุกทุกฝ่ายมีปัญหา นุกก็ไม่อยากให้ทางร้านเสียหายด้วย ไม่อยากให้ทาง เอฟ ซี เสียหายเหมือนกันก็เลยก็เลยตัดปัญหาเลยก็ อ่ะเดี๋ยวไว้มีโอกาสแล้วกัน มีโอกาสดีๆ เราค่อยไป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 งานร้านนั้นใหม่อะไร อุ้ยผู้ใหญ่น่ารักมาก ผู้ใหญ่เขาก็ มาหานุกนุกก็เขินๆนะจริงๆเพราะจริงๆนุกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นอยหรือ หรือไม่ได้โกรธเขาอยู่แล้ว เขาก็บอกว่าเออเนี่ยพี่ขอโทษนะ ขอโทษแทนแทนน้องๆด้วยน้องๆเขาไม่ได้คิดอะไรเขาคิดน้อยไปหน่อยอะไรเงี้ยนุกก็อุ้ยผมไม่ได้ซีเรียสเลยครับ ทางทางผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็บอกว่าเนี่ยพี่พี่ก็ลงโทษน้องเขาแล้วได้ได้สั่งให้น้องเขาพักงานหรืออะไรอย่างเงี้ยหรอใช่ครับนุกก็บอกว่า ไม่นุกไม่ได้ซีเรียสเลยครับ เพราะว่า เพราะว่ามัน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 เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ความคิดคนมันมันแตกต่างกัน
ส่งกำลังใจให้ครับเพราะว่า คือดราม่าไปไปถึงบอกว่ามันเป็นมันมันมันอยู่คู่กับนุ๊กปายอยู่แล้ว
ใช่
เอออันนี้ดราม่าก็ก็ก็ถือว่าเป็นคติเตือนใจอีกเรื่องหนึ่งที่ว่าเออ เราก็อยู่ของเราดีๆบางที บางคนก็อาจจะไม่ได้ชอบเราขนาดนั้น
ชินแล้วครับ
ตั้งตั้งรับ
ทำความนอกจากเราจะมีภูมิแล้วเราต้องทำความเข้าใจด้วยว่า คนทุกคนเขาไม่ได้เกิดมากับคุณพ่อคุณแม่คนเดียวกัน ความคิดมันแตกต่างกัน คนคนหนึ่งมีความคิด ใช่ฮะ เราไม่สามารถไปบังคับให้เขามามารักเราได้ทั้งหมด หรือมาเกลียดเราได้ทั้งหมดอะไรเงี้ยใช่ครับ เราต้องเราต้อง อยู่กับมันให้ได้
ก่อนหน้านั้นก็มีมีพี่บาบู ให้วิดีโอคอลกับแม่หมู ก่อนที่จะได้มาเจอกันแม่หมูก็เลยโดนตกไปแล้วก็แม่หมูก็เลยไปถ่าย TikTok ดูว่าเออลูกลูกคนนี้น่ารัก มีโอกาสก็เลยได้มาเจอตัวจริงในวันในวันไลฟ์สดของพี่หมากฮาน่าครับผม ก็นั่นน่ะสิอืมอ้อหนักไหมนี่ยังอ้อไม่ไม่หนักนะครับยังอ้อไม่หนักเท่าไหร่แม่เอ็นดูในความน่ารักของเราความเป็นเด็กเด็กเด็กอ่อนน้อมใช่ ไม่ ก็ยังคิดถึงพี่พี่นายเหมือนเดิมใช่ครับ
เนี่ยดีนะ ที่ผมไม่ได้ไปด้วย
อ่า
ถ้าผมไปด้วยไปปานนอนตักแล้วผมจะชวนแม่เขาคุยทั้งคืน
แม่คนได้นอนตักอยู่นั่นแหละ อ๋อ ก็ถือว่าเป็นความความบังเอิญที่ได้รู้จักกัน ก่อนหน้านั้นก็มีมีพี่บาบู ให้วิดีโอคอลกับแม่หมู ก่อนที่จะได้มาเจอกันแม่หมูก็เลยโดนตกไปแล้วก็แม่หมูก็เลยไปถ่าย TikTok ดูว่าเออลูกลูกคนนี้น่ารัก มีโอกาสก็เลยได้มาเจอตัวจริงในวันในวันไลฟ์สดของพี่หมากฮาน่าครับผม ก็นั่นน่ะสิ
นอนตักนอนตักนอนตัก
ความน่ารัก นอนตักกิ้ง
นอนนอนนอนตัก
นอนตักไอ้แต่แม่หมูว่าตบตรงตักว่ามานอนตักแม่ลูกเออน่ารักน่ารัก อืมอ้อนหนักไหมนี่ยังอ้อนไม่ไม่หนักนะครับยังอ้อนไม่หนักเท่าไหร่เออ
แม่ไหมว่าแม่เอออะไรเราเอ็นดูเราตรงไหน
ก็แม่แม่เอ็นดูในความน่ารักของเราความเป็นเด็กเด็กเด็กอ่อนน้อมใช่
คนคนแซวว่าลูกตัวจริงก็ตกกระป๋องแล้ว
ไม่ ก็ยังคิดถึงพี่พี่นายเหมือนเดิมใช่ครับ
เยอะมาก
มีช็อตของโป่งตรงหัวนี่แบบแฟนคลับกรี๊ดลึก
ผมจะมองให้หมดทุกกล้องเลย
มีอยู่ดีแบบแอบหอมหัวเราน่ารักมากใช่ครับ
นุ๊กนุ๊กตอนเห็น
เอา
ตอนตอนตอนเห็นตอนเห็น moment แม่หนูกับป๊ายปายเป็นยังไง
ครับ น่ารัก
อ่า
เหมือนแม่ลูกจริงๆ
เออ
ใช่ เราดูเรายังอมยิ้มเลย
แม่ลูก เออ
ไม่แต่แต่จริงแล้วอยากถามนะว่า ตอนที่นอนหนุนตักอ่ะเขินเขินเขินป่ะ
ก็มีแอบเขินบ้างคือแบบเจอเจอกันครั้งแรกไงแล้วอยู่ดีมานอนตักแม่ลูกเออ
เนี่ยดีนะ ที่ผมไม่ได้ไปด้วย
ว่า
ถ้าผมไปด้วยไปปานนอนตักแล้วผมจะชวนแม่เขาคุยทั้งคืน
ไม่คนได้นอนตักอยู่นั่นแหละ
ก็ถือเป็นเป็นแบบถือว่าสนิทเลยไหมตอนนี้กับแม่หมู
ก็ถือว่า ก็ไม่สนิทมากแต่ก็รู้จักกันเป็นแม่แม่ที่เอ็นดูลูกอ่าใช่ครับ
มีแมตช์ต่อไปไหมคะ
ก็อยากไปกินข้าวรับประทานข้าวกับแม่สักครั้งใช่เพราะว่าตอนนั้นเจอกันแค่ตอนเราไลฟ์สดทำงาน ใช่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวล็อกคิวให้เลยครับอ่า
เอ่อถ้าถ้าเขาชวนไปก็ไปครับ
อ่า โอเคไม่ชวนครับ
ฮะ เฮ้ยชวนไปหน่อย
<laughs> อ่าได้ครับ
บอก บอกแม่หน่อยว่าเดี๋ยวพาเพื่อนมา เดี๋ยวพาเพื่อนมาว่าเงี้ย
ได้
ยังไม่อย่างน้อยให้ไปนั่งกินข้าวด้วยก็ได้
อ่า
เรื่องเรื่อง
ครับ
ดราม่าอยู่
อะไรนะอะไรนะ อ๋อที่ผ่านมาเหรอครับผมว่าไง ก็ตอนนี้ก็โอเคหมดทุกอย่างแล้วครับ ที่ที่ผ่านมาก็ ที่ที่ทุกคนเขาเห็นเนาะ มันก็มีมีมีดราม่าหรือมีโพสต์มีอะไรออกมาอะไรเงี้ยก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะเข้าใจในมุมพี่พี เอฟ ซี เราด้วย เอฟ ซี เราก็เปรียบเสมือนพ่อกับแม่เราอะไรเงี้ย
เอาโอ้ใช่ใช่
ไม่ชอบเออ
<laughs> คนที่รักและหวังดี
เออคนที่รักระหว่างดีคล้ายๆพ่อกับแม่เราอ่ะไม่มีใครมา โดนเห็นเห็นลูกโดนด่าโดนว่าโดนบูลลี่โดนทำร้ายอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ชอบแล้วทางร้านนุ๊กก็ยังเข้าใจอีกว่าบางครั้งเขาอาจจะเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรเขาอาจจะ หยอกเราหรือหรือเล่นๆกับเราอะไรเงี้ยทีแรก
ตอนตอนที่เขาเอากระเช้ามาขอโทษเขาเป็นยังไง
อุ้ยผู้ใหญ่น่ารักมากผู้ใหญ่เขาก็ มาหานุ๊กนุ๊กก็เขินๆนะจริงๆเพราะจริงๆนุ๊กไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้น้อยหรือหรือไม่ได้โกรธเขาอยู่แล้ว เขาก็บอกว่าเออเนี่ยพี่ขอโทษนะขอโทษแทนแทนน้องๆด้วยน้องๆเขาไม่ได้คิดอะไรเขาคิดน้อยไปหน่อยอะไรเงี้ยนุ๊กก็อุ้ยผมไม่ได้ซีเรียสเลยครับ
แต่ว่าคนที่ผิดก็ไม่ได้
ไม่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 ครับ เขาก็บอกว่า ทางทางทางร้านเขานะ ทางทางผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็บอกว่าเนี่ยพี่พี่ก็ลงโทษน้องเขาแล้วได้ได้สั่งให้น้องเขาพักงานหรืออะไรอย่างเงี้ยหรอใช่ครับนุ๊กก็บอกว่า ไม่นุ๊กไม่ได้ซีเรียสเลยครับเพราะว่า เพราะว่ามัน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 เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วความคิดคนมันมันแตกต่างกันเพราะว่า ไม่อีกไม่นานนุ๊กกับทางร้านก็น่าจะได้ร่วมงานกันอยู่แล้วอาจจะได้ร่วมงานกันแน่ๆอะไรเงี้ย
ที่เห็นครั้งแรกเลยมันมันแบบใจเสียไหมแบบเฮ้ยมัน
ตกใจดิ
ข้อความ
ตกใจ คือวันนั้นน่ะนุ๊กรับช่อกำลังใจจากพี่ เอฟ ซี พอดีนุ๊กเลยยังไม่ได้เข้าไปดูทีแรก
อ่า
แล้วก็ได้มาได้มาเข้าไปเห็นช่วงประมาณสองทุ่มอะไรเงี้ย ก็ก็แอบตกใจเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมีอะไรแล้ววะอะไรเงี้ย เอฟ ซี ก็โพสต์เต็มเลยอะไรเงี้ย ก็มีแอบตกใจ
เหตุผลที่ตัดสินใจยกเลิกเพราะว่าอะไรยังไง
ก็ กลัวกลัวกลัวทุกทุกฝ่ายมีปัญหานุ๊กก็ไม่อยากให้ทางร้านเสียหายด้วยไม่อยากให้ทาง เอฟ ซี เสียหายเหมือนกันก็เลยก็เลยตัดปัญหาเลยก็ อ่ะเดี๋ยวไว้มีโอกาสแล้วกันมีโอกาสดีๆเราค่อยไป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 งานร้านนั้นใหม่
ก็ไม่ไม่ได้ถึงขั้นว่าเราจะไม่ไปเล่นร้านนี้อีกต่อไป
ไม่ไม่ไม่ครับผู้ใหญ่น่ารักต้องบอกว่าผู้ใหญ่น่ารักมากเอากระเช้ามาแล้วก็มาขอโทษนุ๊กกับตัวเองเลย
เป็นตัวแทนเป็นเป็นขนาดไม่ได้เป็นคนทำผิดแต่ก็เออ
อ่า ใช่ใช่ใช่เป็นเป็นตัวแทนมานุ๊กก็บอกเขาแหละอย่างที่นุ๊กพูดว่า เอ่อโลกมัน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 แคบสักวันหนึ่งเราก็ต้องได้ร่วมงานกันเหมือนเดิม ใช่ใช่บางครั้งนุ๊กอาจจะไปบางครั้งไปอาจจะไปอะไรอย่างเงี้ย
ให้กำลังใจเพื่อนยังไงบ้าง
ก็ส่งกำลังใจให้ครับเพราะว่า คือดราม่าไปไปถึงบอกว่ามันเป็นมันมามันอยู่คู่กับนุ๊กปายอยู่แล้ว
ใช่
เอออันนี้ดราม่าก็ก็ก็ถือว่าเป็นคติเตือนใจอีกเรื่องหนึ่งที่ว่าเออ เราก็อยู่ของเราดีๆบางที บางคนก็อาจจะไม่ได้ชอบเราขนาดนั้น
ชินแล้วครับ
ตั้งตั้งรับ <laughs> ต้องตั้งรับ
ผมชินแล้วครับ
คือเหมือนถือคติว่ามีคนรักก็ต้องมีคนที่ไม่รัก
ใช
ใช่ครับ
่
ความคิดมันคนละอย่างกันร้อยพ่อพันแม่เราจะไปบังคับให้เขามารักเราทั้งหมดมันมันมันไม่ได้หรอก
ไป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  อย่างอย่างอย่างที่เราบอกว่าเราชินแสดงว่าเรามีภูมิตรงนี้อยู่เหมือนกัน
ครับ มีภูมิแล้วครับคือเราต้องทำความนอกจากเราจะมีภูมิแล้วเราต้องทำความเข้าใจด้วยว่า
อืม
คนทุกคนเขาไม่ได้เกิดมากับคุณพ่อคุณแม่คนเดียวกันความคิดมันแตกต่างกันคนคนหนึ่งมีความคิด ใช่ฮะ
อืม
เราไม่สามารถไปบังคับให้เขามามารักเราได้ทั้งหมดหรือมาเกลียดเราได้ทั้งหมดอะไรเงี้ยใช่ครับเราต้องเราต้อง อยู่กับมันให้ได้สัจธรรมมนุษย์
อย่างตอนเกิดเรื่องพี่ปายก็คือเป็นคนที่ให้กำลังใจคนแรกๆของนุ๊กเลยใช่ไหม
เขาให้กำลังใจเสมอตลอดอยู่แล้วใช่ครับ
ดีใจขนาดไหนที่เขาแบบมาส่งกำลังใจแบบแรกๆเลยก่อนที่เราจะเกิด
มันดีใจตั้งแต่ได้ร่วมเดินทางกันแล้วครับที่ ที่ครั้งหนึ่ง เราได้ร่วมทำงานแล้วเราสำเร็จมากับกับเพื่อนคนที่ที่ดีที่สุดสำหรับเรา
อะอย่างคนที่แบบเขายังมองเราอีกอีกด้านลบอยากจะบอกให้เขาเปิดใจยังไงกับเราบ้าง
ฮะ
อยากจะให้เขาเปิดใจกับคนที่อาจจะมองเราด้านลบอยู่อะไรอย่างเงี้ยอยากให้เขาเปิดใจกับเรา
จริงๆ จริงๆ ถ้าจะบอกให้เขาเปิดใจมันมันบอกเขาไม่ได้หรอกครับเพราะว่าถ้าคนคนคนหนึ่งที่เขาไม่ไม่ชอบเรา เราจะทำดีขนาดไหนหรือเราจะพัฒนาขนาดไหนเขาก็ไม่ชอบเราอยู่วันยังค่ำครับ เราแค่ไปโฟกัสคนที่เขาชอบเราดีกว่าคนที่เขาชอบเรารักเราคอยผลักดันเราอ่ะเราทำให้พวกเขาคนนั้นใจฟูดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ครับ
เรื่องนึงที่น่ายินดีครับคุณนุ๊ก
ครับ
มีบ้านใหม่ครับคุณ
อ่า
โอ้ขอบคุณครับ ถ้าเป็นไปได้ยืมยืมยืมตังค์หน่อยได้ไหมฮะ
สุดยอดมาก <laughs>
อาหันไปหาคนข้างๆค่ะ
โอ้ยอันอันนี้อันนี้ยืมอยู่แล้วอันอันนี้เจ้าใหญ่เจ้าใหญ่
เออ โอ้บ้าน คือห้องห้องหอผมหอผมก็ยังเช่าอยู่เลยครับตอนนี้
เอาอันนั้นหอก็เช่าเช่าไปอันนี้ซื้อ
เยืมเยืมเยืมเขาแล้วให้ชื่อเขาเป็นชื่อเจ้าของบ้านด้วยหรือเปล่า
อะไร
เออเออ
บ้านหลังใหญ่มีห้องให้คุณไปแบบได้พักพิงไหมคะ
เชื่อไหมว่าในบ้านผมอ่ะ ปายเขาเป็นเขาชอบนั่งชิวๆใช่ไหม
อ่า
ผมสร้างบาร์เลย
อ่า
ผมสร้างบาร์ในบ้านอะไรนะ
ป้าของไป
ของเพื่อนๆและก็เรา
เพื่อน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 
พวกพี่นักข่าวก็ชอบชิลเหมือนกันไปนั่งด้วย
อย่าไปว่าของปายคนเดียวแม่งั้นเดี๋ยวไปนั่งทุกวันซวยเลย
<laughs>
มีมีมุมของปายไหมที่แบบปาย request ว่าเนี่ยของฉัน
เฮ้ย
จับจองไหมจับจอง
ตามจริงแค่มีลานลานสนามหญ้าอยู่ข้างหน้าบ้านก็พอแล้วครับ
เอาไว้ทำอะไรคุณ
อ๋อมี
ให้ผมไปนอนให้ไปไปนอนอยู่แถวนั้นก็พอแล้ว
มีไว้คือ นอนสนามหญ้า
<laughs>
อย่างบาร์นั่นก็ออกแบบเพื่อคุณปายเลยเหรอครับ
คือนุ๊กออกแบบเพื่อเพื่อนๆทุกคนแล้วก็อีกอีกในส่วนหนึ่งคือนุ๊กตั้งใจที่จะจะทำรายการตัวเองด้วย รายการที่สามารถถ่ายในบ้านได้อะไรเงี้ยใช่ใช่แต่แต่แต่หลักๆก็คือเพื่อน
อ่าต่อยอด
เออตอนนี้ติดบ้านไหมครับคุณ
ๆอะไรนะฮะ
ติดบ้านไหมคะคุณมีบ้านใหม่แล้วอ่ะ
ยังไม่ได้เข้าไปอยู่นะพี่ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไปอยู่เลย
เออ
built-in อยู่เนี่ยก็เลยว่ามามาเห็นพี่ๆพอดีขอขอสปอนเซอร์หน่อยฮะคนละสองร้อยก็ยังดี
<laughs>
หลายคนทำบุญบ้านอะไรเมื่อไหร่ครับคุณ
คิดไว้น่าจะเดือนเกิดครับเดือนตุลาฮะ เดือนเดือนตุลา
หลายคนคาดหวังมูลค่าเท่าไหร่
แปดหลักไหมคะ
ร้อยเลยไหม
โอ้ย มาหลังจากนั้นร้อย เกินไปแล้ว
อ่า
สองสองร้อยป่ะ
ไหมบางบางคนบางคน
จะไปตีหวยอ่ะ
เอาเป็นเลขมงคลอะไรคะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
นี่หวยอีกแล้ว
ประมาณนั้นครับ
ไม่รวมตกแต่งหรือว่า
ไม่รวมครับไม่รวมครับ
บ้านเปล่ายี่สิบ
โอ
ครับประมาณ
อันนี้เรา
้
นั้น
ได้เผื่อเงินแบบว่า built-in ด้วยไหม
ก็ก็ก็มีเผื่อครับมีเผื่ออยู่มันมันต้องเกินอยู่แล้ว
ตั้งตัวเลขในใจไหมว่าไม่เกินเท่าไหร่
เท่าไหร่
อ๋อตั้งไว้ครับ
เท่าไหร่
นุกตั้งไว้ว่า ขอสามปี
สามปีใช้หมด
สามปีแล้วก็ปีที่สี่ก็ใช้ต่อไป
อ่า หมายถึงนุ๊กได้ตั้งไว้
สามปี
เราตั้งงบไปเท่าไหร่
ไหมว่าตั้งเท่าไหร่อย่างเงี้ยตอนที่เราจะซื้ออะลูก
สามสิบ
ที่แรกตั้งไว้
อ่า
ไม่เอาไม่เอาเกินสิบ
ไปเท่าหนึ่ง
ตอนแรกตั้งสิบเหรอ
ตอนแรกตั้งไม่เกินสิบเพราะว่า
เกินยี่สิบ
แล้วมันมันมันไปเห็นแล้วมันชอบอ่ะพี่
อ่า
ชอบแล้วแล้วค่อนข้างที่จะเป็นหมู่บ้านที่ที่รู้สึกว่ามันปลอดภัยทุกอย่างอะไรเงี้ย
เกิด
อยู่ด้วยเลย
พ่อแม่เขาน่าจะไม่มาอยู่หรอกเขาจะมาเป็นบางครั้งเพราะว่าพ่อแม่ก็เขาอยู่ฟาร์มเขามีความสุขแล้วตื่นเช้ามาเห็นวัวเห็นควายได้รดน้ำต้นไม้เขามีความสุขแล้ว
เหงานะอยู่คนเดียวบ้านใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ
เออ
ก็พี่โอ้ทีมงานเยอะครับอ่าไม่ไม่หมายหมายถึงนุ๊กอยู่คนเดียวแต่ทีมงานก็จะไปมาหาสู่รวมทั้งเพื่อ่น
เออ อา
ปายก็ไปนั่งกินเหล้ากินอะไรด้วยอะไรเงี้ย
ทีมงาน
พอโทษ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 
ไป
เตรียมรับโชคกับเลขบ้านหรือยังคะ
วนวนวนกลับมาวนกลับมาอีกแล้ววนกลับมาแล้ว
เลขอะไรอ่ะ เลขอะไรอ่ะ
หนึ่งตัวก็ได้
ไม่ก็ร้อยหนึ่ง
หนึ่งตัว
ตัวก็ได้
มีเก้า
มีเลขเก้า
มีเก้าใช่ครับมีเก้า เก้าเก้า มีเก้ามีเก้า โอ้ยขอหมดซะทั้งนั้นอ่ะ
อ่ะงั้นขอหมด
ไม่คือผมไม่ผมไม่อยากบอกเพราะว่าคือเวลาเราบอกมันคนละอย่างกับปายบอกปายบอกอะถูก ใกล้เคียงแต่เราบอกแต่เราบอกไม่ถูกแล้วทำให้เขาเสียเงินอ่ะ
งั้นกระซิบบอกปายแล้วให้ปายพูดได้ไหม
อาปายเลขหนึ่งอาปายเลขหนึ่งไป
เลขเก้าครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ